รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ด็อกเตอร์ On Air นิยาเชื่อเหลือเกินว่าสัปดาห์หน้านี่หลายคนเตรียมจะไปเที่ยวกันแล้ว หยุดยาวนี้เนี่ยนะอย่ามัวแต่คิดวางแผนจะเที่ยวอย่างเดียวนะ อีกเรื่องนึงที่ต้องติดตามคือเรื่องของความปลอดภัย เตรียมเที่ยวปีใหม่ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุ คือชื่อตอนของ ด็อกเตอร์ On Air ของเราในวันนี้ ส่วนคุณหมอรับเชิญในรายการค่ะ วันนี้พบกับนายแพทย์พฤทธิ์เกียรติตันสกุล เวชศาสตร์ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ค่ะ แล้วยิ่งคือคือก่อนหน้านี้พี่นกยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องปีใหม่เท่าไหร่นะช่วงโควิดที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนกันแต่ตอนนี้คิดว่าเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเรื่องของการไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะอ่านะคะก็เอ่อเรื่องของเดี๋ยวเราจะถามคุณหมอก่อนเรื่องของสถิติคุณหมอหายแวบไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ พอ intro ทักปุ๊บไม่ทันไรนะคะรอสักครู่นะเราติดตามพูดคุยกับคุณหมอ จะถามคุณหมอว่านะช่วงปีใหม่นี้เนี่ยนะสถิติของการเกิดอุบัติเหตุเป็นยังไงคิดว่าน่าจะเป็นยังไง แล้ว หลักๆแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของหน่วยแพทย์พยาบาลอย่างเงี้ยนะคะในช่วงปีใหม่เนี่ยเขาจะต้องเตรียม เตรียมการรับเรื่องไหนยังไงบ้างนะมาตรการหรือว่าในเรื่องของการรักษาดูแลแล้วในศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเองเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็คือ เดี๋ยวเรารอคุณหมอสักครู่ค่ะนะคะเมื่อกี้ยังคุยกันนอกรอบอยู่ดีๆนะคะพอเข้ารายการปุ๊บคุณหมอแวบหายเลยนะคะถ้าถ้าเดี๋ยวถ้าคุณหมอมาแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้คุยกับคุณหมอกันนะคะจะได้รู้ว่าเอ่อเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะทำอะไรยังไงจะทำอาจจะเริ่มต้นจากทำยังไงก่อนหรือว่าวิธีปฐมพยาบาลหรือถ้าคุณมีคำถามนะคะฝากเข้ามาในหน้าไลฟ์ของเราก็ได้จะเป็นทางวิทยุเนี่ยก็อาจจะส่งมาทางไลน์นะคะหรือว่า อาจจะส่งมาเข้าไปในหน้าไลฟ์ Facebook ก็ได้นะคะคอมเมนต์ไว้ก็ได้สำหรับคนที่อยากจะถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของช่วงปีใหม่เนี้ยที่เราจะเดินทางนะคะเราจะขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลอุบัติเหตุกันได้ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่เดียวนะคะให้คุณหมอได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ยังยังรออ่ะคุณหมอมาแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอบอกมาอยู่นานแล้ว <laughs> อีกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบครับพี่ครับสวัสดีครับ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมครับ
ค่ะนะสถิติเอางี้คือปีปีก่อนหน้านี้ไม่ค่อยกังวลปีนี้นะคิดว่านะพี่นกคิดว่า อุบัติเหตุเป็นอะไรที่ต้องน่าจับตาแล้วล่ะว่าปีนี้เพราะว่าหยุดยาวด้วยเสาร์อาทิตย์ ทั้งสัปดาห์หน้าแล้วก็เสาร์อาทิตย์จันทร์อีกทีนึงอีกเป็นสิบเป็นขึ้นเลยนะคะหลายหลายที่เขาหยุดกันอย่างขนาดนั้นเลยนะสถิติการเกิดอุบัติเหตุช่วงโดยเฉพาะช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่เมื่อก่อนนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดวันอันตรายนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ อืม
ครับ ต้อง ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่นกครับ เทศกาลปีใหม่เนี่ย เอ่อ มันควรจะเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับ ถูกไหมครับ นะฮะ แต่ว่าเท่าที่ผมทำงานตรงนี้มาเนี่ยครับ สิบกว่าปีเนี่ยครับ เราพบว่า เอ่อ มันก็ไม่ใช่เทศกาลแห่งความสุขซะทีเดียว มันจะมี เอ่อ เหตุการณ์ที่
อืม
เรา เอ่อ เศร้าโศกเสียใจโศกนาฏกรรมต่างๆ มีมาเป็นระยะระยะนะครับ เรา เรา ดังนั้นเนี่ย เราเราอยากให้เทศกาลแห่งความสุขเนี่ย
ค่ะ
เรา เราจะไม่มีการสูญเสียอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผม นะฮะ ก็ เอ่อ จริงๆ เอ่อ ช่วงโควิดที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ย เอ่อ เราอาจจะลืมๆไปบ้างว่าแบบ เอ่อ ช่วงปีใหม่เนี่ย การสูญเสียมันเยอะแค่ไหนนะครับผม นะฮะ ก็ เอ่อ แต่ปีนี้เราเปิดประเทศเต็มที่นะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเต็มที่ เพราะงั้น เอ่อ เราก็ต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ครับผม นะฮะ แล้วทีนี้ เอ่อ
อืม
ถ้าเกิดเราไปดูสถิติเก่าๆนะครับผม อ่า อุบัติเหตุเนี่ย ช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย
อืม
มันจะเยอะกว่าช่วงปกติเนี่ย เอ่อ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม นะฮะ เราก็
อืม
เอ่อไม่อยากให้มีการสูญเสียตรงนี้เกิดขึ้นครับผม
แล้วจริงๆสาเหตุหลักๆส่วนใหญ่เกิดจากอะไรอุบัติเหตุ
ฮะ ครับจาก
อืม
จากข้อมูลนะครับ จากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ อันดับ เอ่อ ยอดฮิตนะครับ สอง สองอันดับเลยก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องเมาสุราครับ การ การขับขี่ขณะเมาสุรา
อืม
นะครับ อ่า อันดับที่สองก็คือเรื่องการใช้ความเร็วเกินกำหนดครับผม นะฮะ อ่า และในบางเคสก็จะมีสองสาเหตุนี้ร่วมกันครับผม
ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่เมา
นะฮะ ทีนี้
นะแล้วก็ ไม่เร็วมันก็จะลดลงไปได้เยอะ
ครับ
ถูกไหมเพราะว่าหลักๆมาจากเมาแล้วก็
ก็ลดลงไปได้เยอะครับผม จริง
อืม
จริงๆมันมีสาเหตุอื่นด้วยครับ อย่างเช่นเรื่องทัศนวิสัย เรื่อง เอ่อ เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องอะไรเงี้ย แต่ว่า เอ่อ มันก็จะเป็นสาเหตุรองๆลงมานะครับ แต่ว่าใน สี่ห้า ปีมาเนี่ยนะครับ นะ ที่ ที่สาเหตุที่กำลังมาแรงเนี่ยก็คือเรื่องการใช้สมาร์ทโฟนขณะขับขี่ครับผม
อ๋อ
ฮะ
โอ้ อันนี้คือ คือหลัก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกตัวเองแล้วนะ นี่เป็น เป็นสาเหตุที่คุณหมอไม่พูดถึง ก็เราบางทีก็มองข้ามไปเหมือนกันเนาะ เนาะ เอาแล้วพอเกิดอุบัติเหตุแล้ว สมมุติว่าเราไปเจออุบัติเหตุ เบื้องต้นเรา เราควรจะยังไง ทำ บางคนตกใจอะ ทำอะไรไม่ถูก พอพบเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่าง ๆ ทำยังไงดี จะเริ่มจากอะไรยังไงดี เออ
อ่าสมมุติเราเราใช่ไหมครับเราเราเป็นเอ่อพลเมืองดีเนาะเป็นพลเมืองดีเจอเจอเอ่อ อุบัติเหตุเนี่ยนะครับนะคนไทยมีน้ำใจก็ต้องอยากจะช่วยเหลืออยู่แล้วถูกไหมครับ นะฮะ
ครับ
อ่า
อืม
ทีเนี้ยเราก็เอ่อ ปกติเวลาเกิดเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมถูกไหมครับเพราะงั้นเราต้องตั้งสติ save ตัวเองก่อนนะครับผมไม่ใช่ทะเลอะทะล่าเข้าไปรถไฟไหม้อยู่เข้าไปช่วยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ
อืม <laughs>
เอ่อมีอุบัติเหตุเพิ่มเพิ่มเติมได้เป็นผู้ผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมถูกไหมครับนะฮะ
อา
นะฮะทีนี้เอ่อจริงๆในบุคลากรทั่วไปที่เราเราเอ่อเราเราเอ่อไม่ได้มีความเชี่ยวชาญตรงนี้นะครับนะก็แนะนำให้โทรขอความช่วยเหลือเลยครับ นะฮะ
อืม
ซึ่งในเอ่อในจังหวัดภูเก็ตเองก็มีหน่วยพี่ๆกู้ชีพผมเรียกได้เรียกได้ว่าแทบจะทุกตำบลนะครับนะในพื้นที่ใกล้เคียงที่พร้อมจะช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้ว แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรบางอย่างที่บุคคลทั่วไปมันสามารถทำได้ไหมคะ อย่างเช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น อะไรอย่างเงี้ย เราทำอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นคนทั่วไปไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์
อ่า
เออ
ครับผมก็บุคบุคลาบุคคลทั่วไปนะครับผมที่ถ้าถ้าจะช่วยได้นอกจากการโทรแล้วเนี่ยนะครับเริ่มแรกจากการจอดรถเลยครับจอดรถไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ค่ะ อืมอืม
อ่าสมมุติเกิดเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มหรือว่าเกิดเหตุรถชนกันตรงหน้าเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดจิตใจอยากจะไปช่วยเหลือเนี่ยนะครับนะอ่าจอดรถกันไว้เลยครับกันรถคันอื่นไว้เลยนะฮะอาจจะจอดรถเราเองที่มีเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับหรือบางบางคันที่เขาเตรียมพร้อมเนี่ยเขาจะมีอ่า
อืม
กรวยกรวยที่สะท้อนแสงนะครับนะฮะวางห่างจาก จุดรถคันสุดท้ายเนี่ยครับนะประมาณห้าสิบเมตรนะครับนะคนรถรถคันข้างหลังเนี่ย
กี่เมตรนะคะ
ประมาณสามสิบถึงห้าสิบ
ห้าสิบเมตร
เมตรครับนะครับ
สามสิบ เมตรอ๋อ ค่ะ
อ่านะฮะ
อา
ทีนี้ รถที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะเห็นแล้วเนี่ยเขาจะก็จะรอชะลอความเร็วแล้วก็สามารถเบี่ยงออกไปได้นะครับนะฮะเพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะมี
อืม
บางบางครั้งที่เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่แล้วก็รถวิ่งเร็ววิ่งมาชนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับจะมีการสูญเสียเพิ่มเติมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากจอดรถแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องไปดูประเมินคนไข้นะครับนะว่ามีเพื่อเก็บข้อมูลนะครับมีผู้บาดเก็บข้อมูลนะครับไม่ใช่เก็บทรัพย์สินนะครับ
อืม <laughs> อ้อ
ก็อ่าว่า
ค่ะ อ้อ
ว่ามีผู้บาดเจ็บกี่คนลักษณะบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ
อืม
อ่าถ้าเอ่อมีอุปกรณ์ห้ามเลือดนะครับก็ห้ามช่วยห้ามเลือดได้นะครับภายภายใต้การป้องกันการติดเชื้อนะครับผม
เช่นลักษณะยังไงคะ
ฮะ
อุปกรณ์ห้ามเลือด อย่างเช่น
ครับอ่าก็ง่ายๆเลยครับถ้าเกิดว่าเอ่อเราไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเราใช้ผ้าสะอาดก็ได้ครับนะฮะ
อืม
อ่ากดกดบริเวณที่เลือดไหลนะครับนะฮะกดบริเวณที่เลือดไหลเอาไว้นะครับกดแล้วก็ผูกเอาไว้ก็ได้ครับนะฮะตอนนี้จะช่วยจะช่วยได้นะครับผมหรือว่าอ่าถ้าดูแล้วอ่าลักษณะคนไข้มีแขนขาผิดรูปนะครับก็อ่าถ้าเกิดเรามีไม้ไม้ดามที่มันยาวๆนะครับก็สามารถเอ่อเอาไปดามแล้วก็ผูกเอาไว้ได้ครับผมนะฮะ
อืม ค่ะก็คือเป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นง่าย ๆ ได้ ใช่ไหมคะ ด้วยตัวเอง
ครับใช่ครับ
ทีนี้การทำ
ครับ
ซี พี อาร์ ล่ะคุณหมอ ซี พี อาร์ คืออะไร แล้วคนทั่วไปทำได้ไหม เห็นเดี๋ยวนี้เขาพูดถึงแต่ ซี พี อาร์ กันตลอดเลย เออ
ครับเอ่อทีนี้ ซี พี อาร์ นะครับ ซี พี อาร์ เนี่ยก็คือเอ่อเอ่อก็คือการปั๊มปั๊มหัวใจนะครับการนวดหัวใจช่วยช่วยชีวิตผู้ป่วยนะครับเราก็จะทำในเอ่อผู้ป่วยที่มีลักษณะหัวใจหยุดเต้นนะครับนะครับก็เอ่อจริงๆประชาชนทั่วไปทำได้นะครับนะฮะก็เอ่อก็แค่เอ่อวางมือให้ถูกวิธีนะครับแล้วก็กดหน้าอกลงไปนะครับนะเอ่อเรทประมาณร้อยครั้งต่อนาทีนะครับหรือถ้าเกิดว่าเอ่อมีมีเอ่อคนไหนที่ผ่านการอบรมแล้วนะครับในคอร์สของ
อืม
Basic Life Support เนี่ยเอ่อหรือว่าเรามี เอ อี ดี นะครับเราก็จะช่วยตรงนั้นได้เพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะ
นะฮะ
คือ คือคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยเห็นบางสถานที่เขาจะเขียนไว้เลยว่า ว่าตรงที่นี่นะมีเครื่อง เอ อี ดี มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้คุณหมอไอ้การทำ ซี พี อาร์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเคสนี้ต้องการการ ซี พี อาร์ หรือเปล่า อันไหนใช่ อันไหนไม่ใช่ ดูยังไง เออ อันไหนจะต้องการทำอืม
อ่าเราก็ต้องประเมิน
ค่ะ
ครับผมอันนี้เราก็ต้องประเมินลักษณะคนไข้นะครับก็เอ่อจะเป็นคนไข้ที่เอ่อไม่หายใจนะครับไม่หายใจไม่มีชีพจรนะครับกระตุ้นแล้วอ่าไม่ตื่นนะครับผมนะฮะ
อืม อืม ก็ก็คิดว่า
ก็ก็พิจารณาทำ ซี พี อาร์ ได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วอย่าง อย่างศูนย์การให้บริการศักยภาพของเรา ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเอง ของเราเป็นยังไงคะ พร้อมแค่ไหนอย่างไร ทั้งทีมแพทย์ อุปกรณ์เครื่องมือการรักษาเป็นยังไงบ้าง
ครับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในโรงพยาบาลนะครับทีนี้จะขอจะขออนุญาตพูดศักยภาพโดยรวมของโรงพยาบาลก่อนนะครับโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยซับซ้อนนะครับมี ไอ ซี ยู นะครับดูแลผู้ป่วยหนักนะครับมีห้องสวนหัวใจนะครับพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีศูนย์ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์นะครับทั้งทางระบบสมองระบบหัวใจนะครับแล้วก็แน่นอนก็คือศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินนะครับเป็นส่วนหนึ่งในนี้นะครับในส่วนหนึ่งในส่วนของศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะมี ห้องฉุกเฉินทีมฉุกเฉินทีมแพทย์พยาบาลฉุกเฉินนะครับ รวมถึงศูนย์สั่งการและรถพยาบาลนะครับ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสัปดาห์ละเจ็ดวันวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
แม้แต่ช่วงปีใหม่เหรอคุณหมอ ช่วงปีใหม่นี่ แสดงว่าไม่มีใครได้หยุดเลย ต้องทำงานตามปกติ
อ่า
<chuckles>
<laughs> ครับก็ในส่วนของปีใหม่นะครับคนทำงานทั่วไปก็เป็นช่วงพักผ่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
แพทย์พยาบาลโดยเฉพาะในส่วนของ ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับศูนย์ผู้ป่วยหนักต่างๆเนี่ยเราต้องทำงานมากเป็นสองเท่าด้วยซ้ำครับพี่นกครับ
อื
นะฮะเพราะว่าเหตุต่างๆเนี่ยมันจะเกิดเยอะกว่าช่วงปกติครับเราต้องเตรียมพร้อมเต็มที่ครับผม
ม ค่ะ คุณหมอที่ผ่านมาเอาช่วงก่อนโควิด ทีมแพทย์พยาบาลเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ย เรา เรา เราเจอเคสเยอะกันขนาดไหน ประมาณไหนยังไง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เออประมาณช่วงปีใหม่
เอ่อจริง
อืม
ครับจริงๆก็แล้วแต่ช่วงนะครับจริงๆก็แล้วแต่ช่วงเอ่อ แต่ว่าโดยโดยภาพรวมเนี่ยโดยภาพรวมช่วงช่วงช่วงเทศกาลนะครับช่วงปีใหม่เนี่ย
อืม
ก็ก็ก็จะเยอะกว่าปกติเยอะอยู่นะครับเอ่อบางพีเรียดเนี่ยเอ่อก็เข้ามาจนล้นห้องฉุกเฉินเลยเลยด้วยซ้ำ นะครับ นะฮะอันนี้โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับนะฮะเอ่อบางช่วงบางช่วงเนี่ยก็
ค่ะ
รถพยาบาลที่ออกวิ่งเนี่ยไม่พอนะครับจริงๆเรามีประมาณ
อืม
สี่ห้า คันนะครับวิ่งหมดเลยออกหมดเลยรับคนไข้หมดเลย
ค่ะ อืม
นะครับขาดกันขนาดนี้ครับผม นะฮะ
อืม
ครับแต่ว่าปีนี้เราเตรียมพร้อมเต็มที่ครับผมฮะมีการจัดกำลังเอ่อจัดบุคลากรเตรียมพร้อมนะครับเพิ่มอัตรากำลังแพทย์และพยาบาลนะครับในการรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินที่เพิ่มขึ้นครับของตัวจังหวัดภูเก็ตครับผม
ค่ะ ค่ะ ทีม ทีมแพทย์ เรามีทีมแพทย์เฉพาะทางไหมคะ เออ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น มีแพทย์ที่มีเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วทางไหนยังไง? อ้อ
อ่าในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับเราก็จะมีแพทย์ เวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับนะที่เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินการดูแลผู้ป่วยในรถพยาบาลนะครับเตรียมพร้อมไว้ตลอดนะครับผมส่วนในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีแพทย์เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมอุบัติเหตุนะครับศัลยกรรมตกแต่งนะครับ เรื่องกระดูกและข้อนะครับผมศัลยกรรมระบบ ประสาทและสมองนะครับแล้วก็ เรื่องของ ศูนย์หัวใจอะไรต่างๆนะครับมีพร้อมครับผม
มีแพทย์เฉพาะทางอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณขวัญ
เรียกว่าครบเลยทีเดียวครับ
ค่ะ คุณขวัญคอมเมนต์ถามว่ามี เอคโม่ ไหมคะ คืออะไรอะ? เออ
อ๋อ เอ็กโม ตอนนี้ก็เป็น issue อยู่นะครับถ้าเกิดพี่นกได้ยินข่าว
ค่ะ
อ่าซุบซิบซุบซิบ <laughs> ก็
<laughs> ข่าวซุบซิบ ยังไง ยังไง
ก็เอ่อ เอ็กโม ก็คือเอ่อเป็นเครื่องพยุงปอดและหัวใจเทียมนะครับนะครับเราใช้สำหรับเอ่อผู้ป่วยที่เอ่อปอดกับหัวใจไม่สามารถทำงานได้นะครับผมนะเราก็จะใช้เครื่องนี้นะครับในส่วนของเอ่อโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเรามีเครื่องนี้ครับผม
อืม ค่ะ อืม เรามีเครื่องนี้นะคะ
เรามีเครื่องนี้นะครับ
ถ้าอย่างงั้นอยาก ค่ะ เราอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังเลยเกี่ยวกับเครื่องมือของเราว่ามีความพร้อมทันสมัยขนาดไหนยังไง เออ
เครื่องมือนะครับเอ่อจริงๆก็เอ่อเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการบริการผู้ป่วยนะครับไล่ตั้งแต่เครื่องมือวินิจฉัยนะครับก็จะมีเรื่องของเอ่อ ซี ที สแกน เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับนะฮะแล้วก็เรื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับแล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยแทบจะได้ทุกส่วนเลยนะครับในการดูว่ามีการบาดเจ็บตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยหนักที่ต้องการการปั๊มหัวใจเนี่ยเรามีก็ก็มีเครื่องเครื่องปั๊มหัวใจนะครับผมที่ได้มาตรฐานนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการช่วยหายใจเนี่ยเราก็จะมีเครื่องช่วยหายใจนะครับผมในระดับที่
ค่ะ
advanced เลยทีเดียวนะครับผม
อืม
ครับผม
อืม ส่วนมาตรฐานการรักษาล่ะคะคุณหมอ เวลาสมมุติว่าเกิดเหตุปุ๊บ อ่า สมมุติรถมารับไปเรียบร้อย การ เอ่อ การเข้ารับการรักษานะคะ ของกระบวนการขั้นตอนเป็นยังไง ของที่ศูนย์ของเรา อืม
ที่ศูนย์ของเราเนี่ยก็จริงๆเราเราเรารักษาตามตามมาตรฐานขั้นสูงสุดของการแพทย์เลยนะครับ ในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีได้รับการรับรองมาตรฐานที่เราเรียกว่า
อืม
เจ ซี ไอ นะครับเป็นมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วนะครับในส่วนของโรคเฉพาะต่างๆเนี่ยนะครับในโรคเฉพาะต่างๆเนี่ยเราก็จะมี fast track นะครับในในในส่วนของแต่ละโรคไปนะครับผมการเป็นการดูแลโดยโดยเฉพาะเลยทีเดียวครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็หมายถึงว่ารับมาก่อน ดู ดูลักษณะแล้วว่าจะต้องไปเฉพาะทางทางไหนยังไง ก็จะส่งต่อไป ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ อย่าง อย่างทันท่วงที
อย่างทันท่วงทีครับ
แล้วมี อืม ทีนี้เกิดช่วง ช่วงปีใหม่เนี้ยนะคะ แน่นอนจริง ๆ แล้วเชื่อว่าเราเข้าใจดีว่าทีมแพทย์พยาบาลน่ะเตรียมพร้อมที่จะรับผู้ป่วยที่เข้ามา แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่ได้อยากจะรับ ไม่อยากให้ใครเข้ามาหรอกนะคะ ลม คุณหมอมีคำแนะนำไหมว่าข้อควรปฏิบัติขณะขับรถให้ปลอดภัยทำยังไงในช่วงปีใหม่นี้ควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
อ่าครับผมก็เอ่อถ้าอ่าอันนี้เราก็ต้องกลับไปที่สาเหตุนะครับสาเหตุที่เราพูดกันเมื่อกี้ถูกไหมครับพี่นกครับก็คือมีเรื่องของการเอ่อเอ่อดื่มสุราหรือของมึนเมาในขณะขับขี่นะครับแล้วก็เรื่องการลักษณะการขับรถนะครับที่เอ่อเร็วเกินกำหนดนะครับผมรวมถึงการสิ่งรบกวนต่างๆขณะขับรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อสมาร์ทโฟนหรืออะไรก็ตามแต่
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ก็อยากให้หลีกเลี่ยงตรงนี้ครับผมนะครับอ่าโดยรวมอยากให้หลีกเลี่ยงตรงนี้แต่ว่าถ้าถ้าเกิดอ่าจริงๆอ่าเป็นไปได้เนี่ยก็จริงๆมันก็มีหลาย factor นะครับอุบัติเหตุนะครับทั้งตัวเรื่องของตัวคนขับเองนะครับรวมถึงเอ่อเรื่องเรื่องรถยนต์เรื่องสภาพถนนนะครับเราอยากให้เตรียมพร้อมตรงนี้ทุกทุกส่วนครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ ตรวจสภาพรถให้ดี ๆ แล้วก็อย่าลืมสภาพร่างกายของตัวเราเองด้วยนะคะ ก็ต้องพร้อมด้วย แล้วถ้าเกิดกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตใช้สิทธิ์ พรบ. ได้ไหมคะ? อืม
เอ่อสิทธิพรบนะครับเอ่อใช้ได้ครับผม
ยังไงดีสมมุติว่าเข้าไปแล้ว
ใช้ได้เลย
เอ่อ เข้าไปถึงปุ๊บ จะยังไงดี แล้ว แล้ว แล้วเรา ขนาดไหน คือ คือเราจะรู้ได้ยังไง บางทีเราลืม พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเราลืมหมดเลย คิดไม่ถึง อย่างเงี้ยคุณหมอ อืม
อ่า อ่าอย่างแรกนะครับต้องไปเช็ครถของท่านก่อนนะครับว่าพรบอย่าให้ขาดนะครับ สำคัญมาก
อืม
นะครับ
อืม
ฮะพรบอย่าให้ขาดนะครับอ่าแล้วก็เอ่อถ้าเข้ามาที่โรงพยาบาลนะครับจริงๆเอ่อพรบเนี่ยคุ้มครองเบื้องต้นนะครับค่าใช้จ่าย สามหมื่น บาท นะครับโดยไม่ต้องสำรองจ่ายเลย นะครับผม
อืม
ฮะก็สามารถเข้ามาได้เลยแล้วก็เราจะมีเจ้าหน้าที่พรบในการอ่าอ่าดูแลดูแลของผู้ป่วยนะครับว่าอ่าใช้ได้หรือเปล่ามียอดการใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะได้รับการแจ้งไปครับผม
อืม ค่ะ ก็คือมาได้ทันที ถ้าเจ็บจากรถ อืม ใช้สิทธิ์ พรบ. ได้เลยเบื้องต้น สามหมื่น บาท คือมาปุ๊บใช้ได้เลยไม่ต้องสำรองจ่ายก่อน
ถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่า
ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> เกิดประสบอุบัติเหตุหรือพบเจออุบัติเหตุ เราจะแจ้งยังไงดีคะ จะเริ่มแจ้งเหตุยังไง แจ้งไปที่ไหน แจ้งอย่างไร? อ๋อ
อ่าสมมุติเราเอ่อเจอเหตุอยากจะแจ้งใช่ไหมครับเจอเหตุอยากจะแจ้งก็จริงๆมันมีเอ่อฮอตไลน์อยู่ครับผมฮอตไลน์อยู่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นฮอตไลน์ของ
ค่ะ
จังหวัดนะครับของส่วนราชการก็จะเป็นเบอร์หนึ่งหกหกเก้า นะครับหนึ่งหกหกเก้านะครับแต่ถ้าต้องการการบริการจากโรงพยาบาลของเราเนี่ยนะครับเอ่อก็กดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับผม นะฮะ
ค่ะ ถ้าจะใช้บริการจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตโดยตรงเลย
อ่าทีนี้
ค่ะ
ครับทีนี้อันนี้เอ่อ ให้จำเบอร์ไว้ก่อนนะครับผมทีนี้
ค่ะ
ขั้นตอนการแจ้งข้อมูลนะครับนะครับอยากฝากเอาไว้เลยนะครับอันแรกนะครับตั้งสติก่อนนะครับผม
อืม
ตั้งสติก่อนอ่าก่อนจะทำอะไรเนี่ยนะครับตั้งสติแล้วก็กดเบอร์นะครับนะฮะ ทีนี้อ่าพอกดเบอร์มาเนี่ยก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่รับสายนะครับผมก็จะมีการสอบถามข้อมูลกลับไปนะครับขอให้เตรียมตัวข้อมูลนะครับนะครับว่าเหตุนะครับเกิด
ค่ะ
อะไรขึ้นนะครับผม
อืม
อ่าเหตุเกิดอะไรขึ้นจำนวนผู้บาดเจ็บกี่คน นะครับผม
เออ
นะฮะ สถานที่นะครับ เอาให้ชัดนะครับผม
ค่ะ
เราเคยเจอนะครับ
ค่ะ
โทรมานะครับ บอกว่ามอไซค์ล้ม สามแยกหน้าเซเว่น
อืม
แล้วก็วางไปเลยครับ ทีนี้ไปถูกไหมครับ พี่นกครับ <chuckles>
<chuckles> ไปไม่ถูก เซเว่นในภูเก็ตมีเยอะมาก
ไปไม่ถูกใช่ไหมครับ
<chuckles>
ใช่ไหมฮะ ไอ้เนี่ยเราเจอบ่อยมากครับ
เออ
ผมเลยบอกว่าต้องตั้งสติก่อนนะครับผม
เออ ค่ะ
นะฮะ อ่า สถานที่ให้ชัดเจนนะครับผม อ่า นอกจากสถานที่แล้วนะครับผม
อ้อ
อ่า ก็จะมีอื่นๆ อย่างเช่น อ่า อ๋อ อันนี้จำเป็นมากครับ ก็คือ อ่า เบอร์ติดต่อกลับนะครับ
อืมอือ
อ่า ของผู้แจ้งนะครับ
ๆ ๆ ๆ
อ่า แล้วผู้แจ้งต้องอยู่กับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อกลับไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เผื่อเรา
ค่ะ
อ่า สายหลุดเราจะได้ติดต่อกลับไปได้นะครับผม หรือว่า
อืม
เอ่อ หรือว่าเราไปแล้วเรา เอ่อ ไม่แน่ใจเรื่อง location เราอาจจะโทรถาม
อืม
นะครับ อ่า หรือว่ามีการปฏิบัติอะไรที่
อืม
เอ่อ ผู้แจ้งสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ก่อน ก่อนที่รถจะไปถึงเนี่ย เราก็จะสามารถให้คำแนะนำได้นะครับ
อืม อื
แบบนี้ครับพี่นกครับ
ม ค่ะ คือ คือรวม ๆ ว่าสถานที่ให้ชัดเจนนิดหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนยังไง แล้วถ้าเป็นไปได้สามารถให้ข้อมูลคุณหมอเบื้องต้นก่อนว่าเกิดเหตุอะไร ถูกไหมคะ จะได้ รถจะได้เตรียมตัวด้วยว่าจะไปช่วยแบบไหนยังไงได้บ้างนะคะ
ครับ
คือ คือแต่ละสถานการณ์อาจ
อันนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญมากครับพี่นกครับ เพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
อย่างถ้าเกิดศูนย์สั่งการเรารู้ข้อมูลนะครับ เราจะจัดทีมและจัดอุปกรณ์ไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องครับผม
ค่ะ อ๋อ อย่างงี้สมมุติว่าเรา เรา สมมุติ อ่า สมมุติพี่นกเจอเหตุการณ์แล้วบอกว่ามีผู้บาดเจ็บ สอง ราย อาการสาหัสเลยค่ะ เราก็บางทีเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเบื้องต้นเราเองเนี่ยนะจะช่วยอะไรหรือจะทำอะไรได้บ้าง คือขอคำแนะนำตรงนั้นได้เลยไหมคะ? <chuckles>
ได้เลยครับยินดีให้คำแนะนำเลยครับผม
เออ อ๋อว่าว่าเราสามารถทำอะไรเบื้องต้นได้บ้างนะคะ
นะฮะ อืม ครับ
ตอนนี้แอดมินเพจของโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต Be Healthy Be Happy มาให้ข้อมูลไว้แล้วนะคะว่าถ้าหากประสบอุบัติเหตุจากรถเนี่ยใช้สิทธิ์รักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ ไม่ต้องสำรองจ่ายโดยมีพรบคุ้มครอง แต่ว่าพรบรถของคุณต้องไม่หมดอายุ อันนี้หมายถึงพรบไม่ว่าจะเป็นรถ รถอะไรก็แล้วแต่นะคะ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ คือ คืออันที่มีพรบน่ะ ใช่ไหมคะ พรบอย่าให้ขาด ถ้าอย่างนี้ในส่วนของศูนย์นะ อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตมีเวลาเปิดปิดไหมคะ หรือเราเปิดเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้
อ่า เราพร้อมให้บริการเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืม คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณหมอก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ในการที่จะอยู่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะคะ ส่วนใหญ่คุณหมอช่วง ช่วงที่เกิด เอ่อ ช่วงเทศกาลหรืออย่างโดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ย รถอะไรมักจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่ากัน มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ แล้วส่วนใหญ่อาการเป็น เป็นแบบไหนยังไง เออ สาหัสขนาดไหน อืม
ครับ เอ่อ จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เนี่ย มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์จะเกิดเหตุเยอะกว่านะครับ เป็นสัดส่วนที่เยอะพอสมควรนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ผู้บาดเจ็บที่สาหัสเนี่ย เราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
อื
นะฮะ
ม
อ่า นะครับ
อืม
เพราะงั้นเราอยากจะรณรงค์ตรงจุดนี้นะครับผม นะฮะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างงี้ในช่วงเทศกาลสังสรรค์ มีการสังสรรค์ น่าจะต้องมีการดื่มนี่เลี่ยงยากมาก คุณหมอมีคำแนะนำยังไงดีเพื่อจะลดอุบัติเหตุ สำหรับคนที่อาจจะต้องมีไป ไปสังสรรค์ตามที่ต่าง ๆ เงี้ย อืม
เอ่อ จริงๆก็มันเป็นคำที่น่าเบื่อนะครับ แต่ว่าก็อยากจะ อยากจะ อยากจะพูดไว้อีกเน้นย้ำอีกรอบนึงก็คือดื่มไม่ขับนะครับ
ค่ะ
อ่า แต่ในส่วนของปีนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่า นอกจากดื่มไม่ขับแล้วเราจะมี อ่า คู่แข่งของแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะมีพวกเอ่อ
ค่ะ
สายเขียวต่างๆนะครับ ที่เราผ่านกฎหมายมาอย่างถูกต้องแล้ว
อ๋อ
นะครับ เอ่อ
อ๋อ
อ่า เราก็จะ เอ่อ รณรงค์เป็น เอ่อ ดื่มไม่ขับนะครับ ดูดไม่ขับด้วยนะครับ
<chuckles> จริงเหรอ มันมีผล มันมีผลเหมือนกับ เหมือนกับการดื่มแอลกอฮอล์เลยเหรอคะคุณหมอ ว่าแบบมันสามารถทำให้ลด
อ่าใช่ครับ
ลดความสามารถในการขับขี่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อื
ฮะ
ม อืม นะ อ่า อันนี้ก็ ก็คุณหมอก็เตือนแล้ว คือบางคนเนี่ยไม่ดื่มไม่ดูดนะ แต่บางคนเนี่ยก็คุณหมอบอกปกติดี แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงการใช้อะไรนะ อุปกรณ์สื่อสารทุกอย่างในขณะขับขี่นะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ย เวลาจะเดินทางไปสังสรรค์หรืออะไรยังไงเนี่ย อาจจะต้องมีสักคนหนึ่งเพื่อนคุณหรือใครที่ ที่ไม่ดื่มไม่อะไร แล้วเป็นผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆ ก็น่าจะดีนะ แต่ละคน แต่ละทีมอาจจะมีคนที่คอยขับรถที่เป็นคนที่ไม่ได้ดื่มนะ น่าจะช่วยได้นะ สุดท้ายคุณหมอคะ เตรียมเที่ยวปีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุ รวมๆแล้วคุณหมออยากจะฝากเรื่องอะไรบ้างนะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ ส่งท้าย
อ่า ส่งท้ายนะครับ ก็ เอ่อ จริงๆเราสนุกได้นะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ แต่ว่าอยากให้สนุกอย่างมีสตินิดนึงนะครับ นะฮะ เอ่อ อย่างเรื่องการเดินทางเนี่ยเราเดินทางไปหาคนที่เรารักใช่ไหมครับ เราก็คงไม่อยากให้คนที่เรารักเนี่ยเสียใจนะครับ จากการสูญเสีย เอ่อ ในชีวิตและทรัพย์สินหรือว่าอะไรต่างๆของเราเนี่ยนะครับ ขอให้นึกถึงคนที่เรารักไว้เยอะๆครับผม
ค่ะ คุณหมอเดี๋ยวอีกนิดนึง เขาบอกว่าเรื่องของเวลามันสำคัญขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเจอเหตุอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยนะคะ การปฐมพยาบาลเนี่ยสำคัญไหม หรือไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่มาดีกว่า แล้วถ้าเกิดได้เรียกเจ้าหน้าที่มาควรจะเรียกให้เร็วที่สุดไหม ถึงจะปลอดภัย อืม
อ่าสำหรับการเรียกเจ้าหน้าที่นะครับแนะนำให้เรียกให้เร็วที่สุดนะครับผม
ค่ะ
แนะนำให้เรียกให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าอ่าอ่าจริงๆถ้าเกิดผู้ป่วยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเวลาก็จะมีผลมากนะครับผมถ้าเกิดสมมุติในเคสที่เราต้องแบบเอ่อต้องไป รักษา save ชีวิตผู้ป่วยในในห้องผ่าตัดหรือว่าได้รับยาบางอย่างนะครับนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็ก็ก็อยากให้เรียกทีมให้เร็วครับผม ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเองได้ควรจะใช่ไหมคะ หรือว่ารอเจ้าหน้าที่ดีกว่า
อ่าถ้าถ้าทำถ้าทำได้ก็ทำครับถ้าทำได้ก็ทำนะครับ
<chuckles> วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอพฤทธิ์เกียรติตันสกุลนะคะ เวชศาสตร์ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต หมดเวลาของดอกเตอร์ออนแอร์แล้วค่ะ นิตยาและคุณหมอลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ